สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Earth นะครับวันนี้ก็ มาทำตามคอมเมนต์พี่คนหนึ่งนะครับขอมาว่า Reaction เพลง บอกรักแล้วก็จากไปของ GX2 ให้หน่อยนะครับ เอาผมก็จัดให้เลยครับ มาผมก็ยังไม่ได้ลองฟังสักที พี่ขอมาผมก็จัดให้เลยครับไปฟังกันเลย มา ลองฟังครั้งแรกนะครับเนี่ย มา ฟังพร้อมกันนะครับใครยังไม่ทันได้ฟังแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะฟังกันหมดแล้วนะครับ
เจ้ายิ้ม จะมอบความฮักให้กันมันดังความฝันที่คอยต้องการฮักเจ้าสัวนิรันดร์แต่บ่ฮู้ว่าเป็นความจริงหรือเฟกเพราะว่าตอนนี้ข้อยนั้นรู้สึกว่ากำลังจะเละในตอนแรกที่เจ้าเข้ามาหยอกแรกที่เจ้าเข้ามากอดบอกหากันฮักกันตลอดแต่สุดท้ายเจ้าเป็นหยังคือบอกเขาทั้งที่เคยมาบอกกัน เจ้าเพียงเข้ามาหลอกบอกว่าฮักแล้วก็หายไปเจ้าเพียงเข้ามาหยอกหลังจากนั้นก็ไปมีใหม่ถึงหูตัวตอนนี้มันก็คงที่จะสายไป
ดนตรีเพราะนะครับเนี่ย ร้องก็
จะสายไป
เนื้อเพลงดี
เจ้านั้นบอกว่าฮักและจะฮักเพียงแต่กันแต่ว่าตอนสุดท้ายเจ้าก็มอบใจไปให้มันเพิ่งหูตัวตอนนี้มันก็เป็นเพียงเรื่องความหลัง เท่านั้นเอง โอ้ ค่อยเสียใจ
เสียใจนะครับ
เมื่อค่อยนั้นได้ฮู
เจอแบบนี้
้ว่าเจ้า ไปมีมา
อาจจะเข้ากับชีวิตใคร บางคนนะครับ ดนตรี เพราะนะครับ เนื้อก็ สุดยอด สุดท้ายเป็นหมานะครับถ้าเป็นเหมือนแบบเนี้ย
วาสนาหรือเวรกรรมที่นำมาเจอเจ้าผู้คนใจหายจนค่อยยอมเลยหรือมันเป็นเพราะค่อยเอ ງທີ່ຫຼົງລະເມີໄປຮັກເຈົ້າ ເຈົ້າເຮັດດີທຸກຢ່າງ ເຈົ້າມອບຄວາມຮັກໃຫ້ກັນ ເຈົ້າເຮັດທຸກທຸກທາງ ເພື່ອໃຫ້ຂ້ອຍນັ້ນໄດ້ຫຼົງໃນຄວາມໜ້າຮັກຂອງເຈົ້າ ຜູ້ງາມເວລາ ແຕ່ຢາກໃຫ້ເຂົ້າໃຈມັນເຈັບຊ້ຳ ການຈະລືມມັນຍາກນະ ອະທິບາຍທຸກ ຢ່າງ ເປັນຫຍັງຕົວເຈົ້ານັ້ນຄືບໍ່ຮູ້ຈັກ ຖ້າເຈົ້າບໍ່ຮັກກໍບອກກັນ ຢ່າປ່ອຍໃຫ້ຊ້ຳຢູ່ຢ່າງນັ້ນ ໂອ້ຄົນດີ ເຈົ້າຮັກໃຜກໍຖິ້ມໄປ ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍຈະສົນໃຈ ເຈົ້າຍັງເຮັດຫົວໃຈ ເຈົ້າຄືເປັນແບບນັ້ນ ເຈົ້າມັນຄົນໃຈດຳ ເຈົ້າພຽງເຂົ້າມາຫຼອກ ບອກວ່າຮັກແລ້ວກໍຫາຍໄປ ເຈົ້າພຽງເຂົ້າມາຫຍອກ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍໄປມີໃໝ່ ເພິ່ງຮູ້ໂຕຕອນນີ້ ມັນກໍຄົງທີ່ຈະສາຍໄປ ຈະສາຍໄປ
ลืม ยากจริงนะครับ เนื้อเพลงเศร้า
ເຈົ້ານັ້ນບອກວ່າຮັກແລ້ວຈະຮັກພຽງແຕ່ກັນ ແຕ່ວ່າຕອນສຸດທ້າຍເຈົ້າກໍມອບໃຈໄປໃຫ້ມັນ ເພິ່ງຮູ້ໂຕຕອນນີ້ ມັນກໍເປັນພຽງເລື່ອງຄວາມຫຼັງເທົ່ານັ້ນເອງ ໂອ້ ຂ້ອຍເສຍໃຈ
เสียใจแหละครับ ถ้า
ເມື່ອຂ້ອຍນັ້ນ ໄດ້ຮູ້
เจอแบบนี้ครับ
ວ່າເຈົ້າໄປມີໃໝ່
เนื้อเพลงเขาเศร้าจริงครับ ขนลุกเลย ฟังแบบถ้าเราอินไปกับเพลงแบบมันจะ
ໄປ ມີ
มี inner ของมันนะครับ
ໃໝ່
เขาไปมีใหม่นี่ เป็นใครก็เสียใจครับ ผมพูดเลย ผมก็ เนาะ ถ้าคนเราเจอแบบนี้นะครับ แบบ เนื้อเพลงบางทีมันก็ช่วย ให้เรา ยังไง ความแบบระบายนิดนึงแบบนี้แบบเฮ้ยแบบนี้แบบนี้นะครับ สุดยอดครับเขาทำเพลงมาผมนี่ขนลุกเลยเมื่อกี้นี่ ขนลุกเลยผมจะ เขาทำเพลงดีครับดนตรี ดีครับถ้าฟังแบบอยู่คนเดียวแบบอกหักใหม่ๆนี่ ร้องไห้ แน่นอนนะ มีตาซึมก็ได้ไม่ร้องไห้ ครับก็ เราก็อะไรก็เปลี่ยนแปลงกันได้เสมอครับ เนาะ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ถึง100ไลค์100 ซับช่วยกันนะครับครับถ้าอยากให้ทำเพลงไหนก็คอมเมนต์มา ใต้ คลิปเลยครับเดี๋ยวผม จัดให้ด่วนๆเลยครับ